สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาดนตรีกับคุณครูชัชวาลเวียงอิน หรือคุณครูนัทหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ 1. บรรทัด 5 เส้น 2. เส้นกั้นห้อง และ 3. ห้องเพลง บรรทัด 5 เส้น บรรทัด 5 เส้นมีไว้เพื่อบันทึกตัวโน้ต จะประกอบไปด้วย 5 เส้น 4 ช่อง การนับเส้นเราจะเริ่มนับจากเส้นข้างล่างขึ้นข้างบน เส้นข้างล่างคือเส้นที่ 1 ถัดไปจะเป็นเส้นที่ 2 เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 และสุดท้ายคือเส้นที่ 5 การนับช่อง ช่องที่ 1 จะอยู่ระหว่างเส้นที่ 1 และเส้นที่ 2 ช่องที่ 2 จะอยู่ระหว่างเส้นที่ 2 และเส้นที่ 3 ช่องที่ 3 จะอยู่ระหว่างเส้นที่ 3 และเส้นที่ 4 ช่องที่ 4 จะอยู่ระหว่างเส้นที่ 4 และเส้นที่ 5 เส้นกั้นห้อง เส้นกั้นห้องมีไว้เพื่อแบ่งกลุ่มจังหวะและวรรคตอน ให้นักเรียนสังเกตตรงที่เส้นที่มันมี4ขีด เห็นไหมครับ ที่เป็นขีดเส้นตรง นั่นคือเส้นกั้นห้องมีไว้เพื่อแบ่งกลุ่มจังหวะและวรรคตอนของห้องเพลงนั้นๆ ห้องเพลง ในหนึ่งห้องเพลงจะประกอบไปด้วย4จังหวะย่อย ซึ่งจะมีตัวโน้ตเต็ม4ตัว หรือถ้าไม่มีตัวโน้ต4ตัว จะใช้ขีดแทนตัวโน้ต ดังตัวอย่างในกรอบสี่เหลี่ยมอันที่1 ใน1ห้องเพลงจะประกอบไปด้วย4ตัวโน้ต ตัวอย่างจะเป็นโน้ต เสียงโด เร มี และฟา นี่คือกรอบที่มีตัวโน้ตครบทั้ง4ตัว ในกรอบที่2 กรอบที่2จะมีตัวโน้ตเพียงแค่2ตัว คือโดและก็เร แต่อีก2จังหวะเราจะใช้ขีดในการแทนจังหวะให้ครบในห้องเพลง4จังหวะย่อย บรรทัด ใน1บรรทัดจะแบ่งออกเป็น8ห้องเพลง ห้องที่1 ห้องที่2 ห้องที่3 ห้องที่4 ห้องที่5 ห้องที่6 ห้องที่7 และสุดท้ายคือห้องที่8 ใน1บรรทัด ในแต่ละเพลงจะมีห้องเพลงไม่เหมือนกันแล้วแต่เพลง เพราะใน1เพลงมีความสั้นยาวของเนื้อเพลงที่แตกต่างกัน สรุปสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ บรรทัด 5 เส้นมีไว้บันทึกตัวโน้ต จะประกอบไปด้วย 5 เส้น 4 ช่อง นับจากเส้นข้างล่างขึ้นข้างบน เส้นกั้นห้องมีไว้เพื่อแบ่งกลุ่มจังหวะและวรรคเพลง ส่วนห้องเพลง ห้องเพลงจะประกอบไปด้วย 4 ตัวโน้ต 1 บรรทัดจะประกอบไปด้วย 8 ห้องเพลง สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ